สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มายังสนามเฉลิมพระเกียรติคลองหกธัญบุรีครับผมนะครับอยู่ในการแข่งขันฟุตบอล ฟุตบอลระหว่างโรงเรียนนะครับ ประเภททั่วไปครับผม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนะครับก็เลื่อนนะครับ ติด ด้วยสถานการณ์โควิดครับก็เลื่อนมาเตะกันปีนี้ครับ ก็ เป็นการพบกันนะครับ ระหว่างสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีครับเนี่ยอยู่ในชุด เนี่ยเสื้อฟ้าชมพูครับเนี่ยกางเกงขาวถุงเท้าขาวครับก็ชุดประจำโรงสีประจำโรงเรียนแหละครับ พบกับโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับจังหวัดสุรินทร์ครับก็อยู่ในชุดสีน้ำเงินครับ ก็จะเป็นในรอบ แรกนะครับแบ่งกลุ่มมันอยู่นะครับก็ถ้านัดนี้ ทางด้าน ใครชนะเนี่ยก็จะเข้ารอบต่อไปเลยนะครับเนี่ย ดังเลยครับเกมเริ่มเป็นด้านกระเทียมครับ จ่ายมาไม่แม่นเลยครับ ไดโต้ครับ แย่งมา ยัง ค่อยๆเซตเกมเลยครับดูวิธีการเล่นของสวนกุหลาบชลบุรีครับ กระเทียม ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่ากระเทียมวิทยาแล้ว <laughs> ก็ชื่อเต็มแล้วเอ้าแล้วมาเข้าทาง จับไม่อยู่ ก็ถ้าชื่อชั้นชื่อเสียงก็ทางด้านสวนกุหลาบชลก็เป็นต่อเลยครับแต่ยังว่าครับเกมฟุตบอล ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดวลสุดเส้นแล้วหักมา แปะตรงกลาง สเปซตรงนั้นนะ ดูบอลเท้าสุดท้ายของสวนกุหลาบชลบุรีให้มาแปะคืน ออกมาด้านซ้ายแล้วมีพื้นที่เลยมองข้างในไหล ยังไงเลือกเข้ากลางแล้วแปะตรงนี้ตรงตัวครับ โอ้ เบาไปด้วยครับตรงตัวด้วยครับแล้วจะเป็นเกมสวน ได้โอ้ดูทักษะเฉพาะตัวของสวนกุหลาบชลบุรีครับอ้าวไปจ่าย แล้วโดนโฉบ เอาได้เตะมุมครับ ได้ปั่นขวาบอลดู เซฟอยู่เหมือนกันนะ ผู้รักษาประตูสวนกุหลาบชลบุรี แล้วเลือกเทิร์นขวา เอาหูหลอกยกสวยครับแล้วเข้าขวายังไม่ยิงสามคนเลือกไหลด้านซ้ายจับอยู่แล้วบอลมันลาแล้วยกดีแต่ยิงนี่ไม่โดน ครับหูไหลมาครับดูแก้บอลดีมากครับสองสามคนเอาไม่อยู่แล้วดูว่าบอลมันไป มันประคองบอลมัน control บอลไม่ได้ครับ โอ้โหไม่ได้ครับ ยังศูนย์ศูนย์ครับโอ้ไม่ได้ยิงครับเมื่อสักครู่ซ้ายครับที่เติมขึ้นไปไม่ถึงแล้วกระเทียมจะสวน โอ้โห ตามมา เบียดแย่งออกไปครับทางด้านหมายเลขสิบเอ็ดครับชุติพลแท่นซับ ทุ่มมาหม่งเช็ด เอาลงได้ครับอ้าวโดนโฉบไปแล้วสวนกุหลาบชลพลิกได้ เลือกกดเองควบริมเซฟครับ อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหสวนกุหลาบชลบุรีครับ อันนี้เป็นภัครวินศรีแนนนะครับโอ้ยแล้วดูครับกองจับมาผู้รักษาประตูของ กระเทียมวิทยาครับโอ้โห ดูอีกครั้งครับดูครับหลอกจะจ่ายครับดึงเข้าขวาเองครับ กดลูกนี้ ตรงกรอบด้วยนะครับ ภัทรวินศรีแนนครับ ตัวมีโอกาสน่าจะเยอะที่สุดในทีมตอนนี้แล้ว โอกาสการยิง โอ้ยกหนีไม่ได้สวยอ้าวโฉบมาไวครับ ผู้สินให้ฟาวครับมียกเท้าขึ้นมาอันตรายครับ ยังไงครับ เป่าพักคูลิ่งเบรกครับ ก็ตามสภาพอากาศครับกลับมาที่ตัวจี๊ดจ๊าดครับในเกมรุกของสวนกุหลาบชลบุรีครับ หมายเลขยี่สิบยี่สิบสามครับภัทรวินศรีแนนครับ ก็ ก็มีผู้ฝึกสอนครับอาจารย์สุริยาครับเดชเลครับอาจารย์ธนกรครับ ผาดศรีครับนะครับแล้วก็วสิทธัศน์ครับอาจารย์วสิทธัศน์ สิริมาครับ ทีมงานผู้ปกครองของน้องๆครับ รุ่นสิบหกปีก็ ต้องค่อยๆ ไต่ระดับกันไปนะครับ พอรุ่นพี่นี่ไป สู่ถ้วยกอมาแล้วครับเมื่อปีที่แล้วครับก็เป็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยครับแต่แต่แข่งกันในปีที่แล้วนะครับก็ ไปถึงยันรอบรองชนะเลิศนะครับในสิบแปดปี ประเภทกอ เกมเริ่มมันต่อครับ เลือกวางหน้าสกัดไม่ดี เบียดอยู่ วนหนี เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน ยัดมาให้เพื่อนสวยครับได้พลิกแล้ว วางมาไม่มีใครเลยครับโดนแป๊กๆครับอ้าวตัดมาได้ครับสวนกุหลาบชลแล้วเลือกช็อตไวเลยครับด้านซ้าย ถึงด้วยครับ คืนมาที่เพื่อนก่อน ชุติพงศ์ชุติพงศ์ยัดมาได้วนเลยครับ ลองกดลูกนี้บอลต้องเซฟครับ จะจ่าคาตาครับมันตรงกรอบครับ คราวนี้เป็นทางด้านหมายเลขสิบห้าครับ เอาเมื่อสักครู่ครับ จนในเพื่อนได้จบเมื่อสักครู่ครับสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนเอาดูจังหวะนี้ก่อน เลือกปั่นอีกแล้วชนคาน อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ โหมีบาสห้ากินครับ ปั่นแล้วบอลชนคานครับ ดูวางเท้าเลือกเหมือนจะหลอกจะเปิดครับ เลือก หลักไก่ยิงเลยครับ หลุยกระชากกระชากแล้วเปิดเข้ามา โคนละช่องเลยครับ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับจิรพงศ์ผู้สับตูของกระเทียมวิทยาวางหน้ามาลุ้นกันหน่อย เก็บได้ครับ คืนให้เพื่อนแล้วไปให้แล้วถึงด้วยไปแล้วครับแล้วหลุดแล้วหลุดกระเทียมแล้วกระเทียมเลือกยิงซาดีบูไม่ได้ครับ มีเซฟหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่ โอ้ยิงออกไปเองครับหมายเลขสิบเก้าครับโอ้ดูครับช็อตนี้ทางไทยหนักมากครับกระเทียมวิทยาครับ ได้ประตูของกระเทียมวิทยาครับดูครับวางบอลมาข้างหน้าครับ ดูครับ นี่ครับ แดนนาเก็บได้ครับ มีความช้าจังหวะจะได้ประตูสักครู่เมื่อสักครู่ของกระเทียมวิทยาครับดูเนี่ยจังหวะนี้ครับ แล้วดูโฉบครับโอ้โหแล้วดู first touch บอลได้เปรียบแล้วบอลมัน side แล้วดูครับนี่อนุวัฒน์ครับแล้วกดซ้ายครับโอ้โหยิงออกไปเองครับรี เลือกเข้าช่องโอ้โหซ้ายมีครับ เลือกเกมลุกจะ หลุดๆนะครับของสวนกุหลาบชลบุรีตอนนี้ เอ้าตัดไม่ได้ครับ เลือกเล่นช็อตไวบ้าง แล้วดูคนเดียวเลือกเข้าช่องหูใจแบบนี้ก็เพื่อนเล่นไม่ได้นะครับโอ้หลุดลายล้ำหน้าไปแล้วครับอืม ด้านขวาสวนกุหลาบชลตรงกลางมีไหมเข้าเองเข้าซ้ายแล้วลูกนี้ได้จ่อๆยิงสามเหลี่ยมโอ้ย เป็นอะไรกับเสากับคานครับวันนี้ โอ้เจ้าตัวโอ้งุนหงิดเลยครับทางด้านหมายเลขยี่สิบสองครับโอ้ยศพัฒน์ครับวัฒนบัญชาครับโอ้ดูครับโยกเข้ามาความสามารถเฉพาะตัวครับยึกยึกดูครับ เน้นเน้นนิ่ง แบบ ชัวชัวร์แล้วครับเน้นเน้นเลยครับโอ้โหสามเหลี่ยมทั้งนั้นครับโอ้โห ครับ เอาแล้วตัดไม่ได้เลือกมาไม่ล้ำเลยครับมีตัวสุดท้ายอยู่หลุดแล้วเลือกยิงติดอีกแล้วโอ้ย โอ้โหเริ่มโวยเลยครับ โอ้ไม่ เป็นผู้รักษาประตูของกระเทียมที่ยาวโวยเพื่อนครับโอ้โห แต่เพื่อนของสวนกุหลาบชลก็น่าจะโวยเพื่อนอีกเหมือนกันครับโอ้โหโอกาสเยอะยิงไม่ได้ครับเอาดูเกมก่อนครับ ได้เปิด หลำหน้าครับให้มาธวัชชัย ธวัชชัยเอ้าเอ้ายังไง แล้วเอ้า โอ้โหแล้วเหลืองครับ บันทึกภาพช้าไม่ทันครับขออภัยครับจังหวะนี้ โอ้ย แต่ผมเห็นนี่เหมือนกับ จะถึงบอลก่อนแล้วด้วยครับ ทางด้านธนนนท์ครับโอ้โหจะพูดเลยครับ วิคิกกระเทียมวิทยา เลือกยกยกมามีลูกสูตรหรือเปล่าแล้วดีลูกดีแล้ว ยังไง ยังไงครับตอนนี้ผู้ตัดสินเป่าดูการเจ็บก่อนครับ ดูวิวสุดยกยกไปครับแล้วดูว่าดีดเปลี่ยนทางครับ แต่แต่ถ้าเข้าอ่ะมันยังไม่เข้านะครับยังเหลือเยอะเหมือนกันครับที่จะข้ามเส้นไปครับ ทางครับ ดูว่า ยกยกไปแล้วดีดเปลี่ยนทางครับโอ้ประตูเหวอไปแล้วครับ ดีเพื่อนมาตามซ้อนไม่ทันครับก็เป็นธนนนท์เลยครับ ไปเคลียร์ออกข้างไปครับหมายเลขสาม เรียกน้องๆมาติวเลยครับสงกรานต์ชลบุรีครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับไม่กดดันกันนะครับโค้ชก็ไม่ได้กดดันน้องๆสักเท่าไหร่ครับนะครับเพื่อนๆก็ ไม่ได้โวยวายกันเท่าไหร่ครับ นะครับโอ้ย ตัวสำคัญด้วยครับตอนนี้เรียก เปมาแล้วครับ ตรงกลางนภสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ มันสี่สิบสามนาทีไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับตอนนี้ก็ ก็ตัดจบช็อตนี้เลยครับ โอ้ไปลุ้นอาการดูครับแฟนๆกระเทียมวิทยาครับครึ่งหลังจะไหวหรือเปล่าครับ เหมือนมีเปลี่ยนตัวด้วยนะครับสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีครับเอาส่งหมายเลขสิบเก้าลงมาครับ หลังเริ่มเลยครับ อืม เริ่มมายังไม่ถึงนาทีเลยครับจะได้ยิงเลยครับสวนกุหลาบชลบุรี ยัดไป อืม น่าจะโดนน่าจะไม่ไหวครับน่าจะโดนโดนถอดออกไปแล้วครับกัปตันทีมหมายเลขสี่ของกระเทียมวิทยาครับครับดูเกมของสวนกุหลาบชลครับ ได้กดซ้ายตรงนี้ติด ยังอยู่ครับ หลอกเข้าสายกดเลียด เอาแล้วไปปล่อยเล่นเอาแล้วโอ้โห เอาแล้วไปเบอร์สาม เหลืองสองครับโอ้โห งานใหญ่เลยครับคราวนี้ครับ โอ้โห ไปเล่นอะไรกันครับธวัชชัยกับ ทางด้านธนนนท์ครับโอ้โห เมื่อสักครู่อาดูภาพช้าครับโอ้โห โอ้โหดีผู้ตัดสินให้เป็น ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษครับ ลูกตั้งเตะจากประตูครับนะครับ ดูครับ บอลมัน ตกพื้นครับกระดอนหนึ่งทีดูธวัชชัยครับโอ้โหบอลมันกาจังหวะผิดครับ แล้วดูครับโอ้โหไม่มีบอลเลยครับทางด้านธนนนท์ครับจะชี้ที่บอลครับ ไปเสียบทางด้านหมายเลขสิบครับโอ้โห เอาครับฟรีคิกจะยิงแล้วครับ โอ้ก็ไม่รอดครับ ยังไงครับเลือกปั่นตีกำแพงอีกทีหนึ่งได้ไหม ยังอยู่ครับ กระเทียมวิทยา โอ้โหแล้วจะได้สวนแล้วครับสงครามชลบุรี มาก่อนจี้จี้มาเสียบลูกนี้เหลืองคืนแน่ๆครับ เรียบร้อยแล้วไปครับ เก็บได้ข้างหน้าไปคืนเลือก ดิเซฝั่งซ้าย เอาแล้วจบแล้วก่อนแล้วยิงดิเซฟอีกแล้วครับโอ้ย ไม่ได้อีกแล้วครับสงขลาชลบุรีครับโอ้ดูครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับโอ้ ลูกนี้หลุดเดี่ยวครับโอ้โหสปีดต้นดีมากๆครับทางด้านมัตตราวินสีแนนครับ ดูภาพช้าครับโอ้โหหลุดเดี่ยวมาครับดูเนี่ยวิ่งโฉบตัดหน้ามาแล้วกดลูกนี้ครับ จิรพงศ์ผู้รักษาประตูของทางด้านกระเทียมวิทยานี่ทำให้ลูกง่ายเลยครับ โอ้ปั่นแล้วก็ตามมาคว้าเอาไว้ครับโอ้โหไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ได้เปรียบผู้เล่นเลยนะครับ เปิดเข้ามา เอาแล้วปล่อยไว้ต่อพื้นยังตามไปกันเหลี่ยมได้ทันครับ แต่เลือกว่าข้ามลายแล้ววิ่งแล้วถึงด้วยครับหมายเลขสิบอีกทีนึงโอ้ยบอลมันไต่ขา ไต่ขาไต่ละแข้งครับ โอ้โหหมายเลขสิบครับ โอ้โหที่ เอาแล้วเขาช่องมาได้ครับ ฐานด้วย เปิดเข้ามา ได้ปล่อยเพื่อนเก็บอยู่ แล้วยิงติด อีกทีนึงโอ้โหเกี่ยวมาได้ครับ แล้วดูเกมของ กระเทียมยาปล่อยนี่ครับเบอร์สิบครั้งหนึ่ง เบอร์สิบครั้งหนึ่งมองข้างในแล้วปาดถึงไหมถึงด้วยแล้วโอ้โหบอลมันซ้ายเอ้าแล้วไปล้มแล้วลองดึงแล้วจะยิง บูส ผู้สินให้ฟาวล์ครับสงกรามชนได้ครับแล้วเล่นไวเลยครับ โอ้ มันคุกคิกบอลมัน control ไม่ได้ครับไม่ได้จบครับเมื่อสักครู่ครับกระเทียมวิทยา เล่นด้วยความอดทนจริงครับเราเลือกช่องนี้จับได้ มีธงแล้วครับ เจษฎาพรด้านขวาครับสงกรามชลบุรี ถึงด้วยได้เปิดเข้ามาแล้วลงเราได้บอล ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววันนี้ครับโอ้โห สงกรามชลบุรีครับ โอ้ อีก อีกแล้วครับเป็นที่ยี่สิบสามอีกแล้ว เปิดของเจษฎาพรแล้วคนมงเป็น หมายเลขยี่สิบสามครับ ปัตตราวินสีแนน <laughs> ผมว่าเจ้าตัวก็ ก็คงรู้สึกคล้ายๆผมเนี่ยแหละ ครับดูอีกครั้งครับ หม่งข้ามคานออกไปครับ บอลมันต่ำด้วยครับ control ยากครับต้องครับก็รอ ฉาบฉวยได้เกม รับแล้วดูจังหวะนี้ เข้าช่องมาจิรพงษ์อ่านแล้วครับ จับบอลไม่อยู่แล้วจะ เป็นของกระเทียมวิทยาล้ำหน้าไปก่อนนะ วนหนีก่อน ยังวน คล่องดีจริงๆครับนะครับ ทางด้านหมายเลขสิบห้าเลขหมายเลขยี่สิบสามเนี่ยของทางด้านสวนกุหลาบชลบุรีมาเป็นของกระเทียมวิทยากระเทียมวิทยามากันสองคนครับโอ้โหแล้วเกมรับลงมาไว้เอ้าแล้วไหลบางนี้อือ โอ้โห เหมือนออกมาคว้าไม่โดนเลยผู้รักษาประตูของสวนกุหลาบชลบุรีครับ อีกทีหนึ่งครับเปิด เรื่อยๆครับ ก็นิ่งดีเหมือนกันครับทางด้านเกมรับของกระเทียมวิทยาครับ มาเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นเลยครับ แต่มุมของสวนกุหลาบชลครับเล่นสั้นๆไปแล้ว ยังศูนย์ประตูศูนย์นะครับ กลับมาจาก การพักคูลิ่งเบรกครับ ก็ยังเป็นสุสุขราชชลบุรีครับเปิดเกมลุกใส่เหมือนเดิม ผู้เล่นน้อยกว่าครับ ทางขวามาครับเจษฎาพรเจษฎาพร เป็นปัตตราวินครับปัตตราวิน ที่ไม่เพื่อน ยกหนีสวยครับ ได้เปิด พักเจษฎาพร คืนเพื่อนก่อนปัตตราวิน ลองยิงไกลตรงนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ วางมาเป้าอยู่ที่เจษฎาพรครับ โอ้นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมครับผู้สับตูของกระเทียมวิทยาครับ หนึบจริงๆครับ โอ้จ่ายมาจังหวะนี้ล้ำหน้าครับ นุตินันบุญกองครับ มายืนเป็นหน้าเป้าเลยครับ ฝามันอยู่เอ้ามาเข้าทางกระเทียมด้วยกระเทียมวิทยา เสียงหวีดมาแล้วครับ ล้ำหน้าครับ เก็บลงสวยครับหาข้อมา ถึงครับ วุฒินันวุฒินันได้ลุยและลูกนี้เลือกเปิดมาผู้จับไม่อยู่ครับเจษฎาพร ยังมีตามมาเล่นครับ หูดวงกระแทกตรงนี้โอ้โหอยู่เลยครับ เอาแล้ว เตะอัดผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร จะวนหนีภัทรวินโดนอีกทีนึง โอ้โห ตอนนี้มีจุกครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ งานพีรพงศ์ครับกัปตันทีม เอาแล้วออกบอลไม่ดีครับ ได้ครับ วีรพัฒน์วีรพัฒน์จะหนีไม่ผ่านครับที่บอลผู้ตัดสินบอกให้ลุกขึ้นมา บรรณวิทย์ ดีต่อไม่ถึง กระแทก เก็บได้ครับ ได้เปิด ไม่มีปัญหาครับวีรพัฒน์ ออกบอลไวเลยครับ บรรณวิทย์ให้ออกมาเจษฎาพรดูครับ timing การโยกดีมากครับหนีมาหนึ่งเข้าตรงกลางเลือกยังไง ไปเองเข้าขวาแล้วเลือกปาดกลับมาลงลงลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับเอาจนได้ครับเป็นใครครับเป็นใครครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาเองครับ <laughs> เอาจนได้ครับ ภัทรวินศรีแนนครับหมายเลขยี่สิบสามสวนกุหลาบชลบุรีครับ เป็นเขาเองเลยครับโอ้โหนอนหลับแล้วครับวันนี้ โอ้ก็ขอบคุณเพื่อนเลยครับ โอ้ยต้องชมกัปตันทีมด้วยครับ พีรพงศ์กอง ครับพีรพงศ์กองชัยภูมิครับโอ้โหโยกโยกไปสุดเส้นแล้วเปิดเข้ามาครับ โอ้โห ยึกยึกยึกครับดูครับโอ้โหการไปของทางด้านพีรพงศ์ครับไปแล้วปาดมาครับโล่งๆครับ พัทรวินศรีแนนครับ สะใจเลยครับเจ้าตัวครับโอ้ดูอีกครั้งครับความช้า โอ้โหดูครับจึกจึกจึกดูครับ วันนี้ ผมก็เป็นกัปตันทีมจริงๆนะครับ ทั้งลุกทั้งรับครับวันนี้ครับโอ้โหจ่ายมาครับถวายพระโอ้โหดูครับ เจ้าตัวคงปลดปล่อยจริงๆนะครับโอ้โหดูครับโอ้โหดูนี่ครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ เป็นหมายเลขห้านะครับ การไม่ใช่ว่า สู้ไม่ได้ครับโอ้โหสูสีเลยด้ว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 ยนะครับนะครับก็ต้องนะครับเล่นเอาแล้วดูจังหวะนี้ก่อน ได้ยิงแล้วครับจังหวะนี้เบาครับ โอ้โห เพื่อนโวยครับยิงอะไรวะเพิ่งลงมาเมื่อกี้นี้ นี่ครับ ได้พักบอลเก็บบอลได้เยอะครับ ตัวรูปร่างใหญ่ครับเอาแล้วได้มงเช็ดมามันยังดีครับ ลึกไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ บรรณวิทย์แสนบัวโพครับ แล้วผู้สินก็เป่าจบไปแล้วครับไม่มีปัญหาครับสงขลาชลบุรีครับ เอาจริงมันมีปัญหา <laughs> ในเกมแล้วครับนะครับแต่กระเทียมวิทยาทำไม่ได้แล้วกล้องก็จับมาแน่นอนแล้วครับ เจ้าภัทรวินศรีแน่นะครับ ผู้ทำประตูชัยครับแล้วก็เป็นผู้ทำโอกาสเปลืองที่สุดในสนามนี้เลยครับ เอาจนได้ครับนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันครับรูปร่างเจ้าตัวครับ วิธีการเล่นเจ้าตัว เหนียวครับ จบเกมครับ เป็นทางด้านสวนกุหลาบชลบุรีครับเอาชนะได้ครับ หนึ่ง ส่วนกระเทียมวิทยาครับศูนย์ครับ ก็เข้ารอบต่อไปครับ